การจากลาไม่เคยเป็นเรื่องง่ายดาย หากวัยเด็กเป็นวัยแห่งการพบเจอ เราได้รู้จักผู้คนมากมาย ที่เดินเข้ามาในชีวิตของเรา และเราเองก็เดินเข้าไปในชีวิตของเขา วัยผู้ใหญ่คงเป็นวัยตรงกันข้าม วัยผู้ใหญ่เป็นวัยที่ผู้คนหลายๆคนเดินออกมาจากชีวิตของเรา และเราเองก็เช่นกัน ที่เดินออกไปจากชีวิตของใครหลายคน หากวัยเด็กเป็นวัยของการรู้จัก วัยผู้ใหญ่ก็คงเป็นวัยของการจากลา และยิ่งเรารู้จักผู้คนมากมายเท่าไหร่ เราก็ยิ่งต้องมีการจากลามากเท่านั้น และยิ่งเรามีเรื่องราวให้คิดถึงมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งต้องมีเรื่องราวให้อยากจะลืมมากขึ้นเท่านั้น เคยมีคนบอกว่า การรู้จักใครสักคนเป็นเรื่องยาก เพราะการที่เราจะรู้จักใครสักคน มันไม่ได้จบแค่ที่การแนะนำตัว แต่ทุกๆวันที่ผ่านไป ทุกๆวันที่ใช้เวลาร่วมกันในเวลาเหล่านั้น คือเวลาที่เรากำลังทำความรู้จักเขาอยู่ด้วย แต่การจากลาอาจเป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่า เพราะการจากลาอาจไม่เคยจบแค่เพียงวันที่บอกลา แต่การจากลายังคงเกิดขึ้นในทุกๆวันที่เราคิดถึงเขา และรู้ว่าทุกอย่างไม่มีวันเหมือนเดิมอีกแล้ว